สวัสดีตอนเที่ยงเที่ยงจ้า มื้อนี้ก็มาเที่ยวอีกแล้วพี่น้อง มา เที่ยวอีกแล้วสิไป
Ah, I cannot listen.
ทางใดมื้อนี้สิไปทางภูฝอยลมเลยจ้ะบ่เด้อมื้อนี้เด้อผู้ใดแน่นออยู่ทาง
Tack YouTube.
บ้านทับกุงภูฝอยลมจ้ะพี่น้อง ยังอยู่ในเขตอุดรเลยจ้ะโอ้ยเบิ่งบ้านเขาเจ้าพี่น้องเอ้ย บ้านอยู่ข้างภูข้างเขามันคืองามแต่พุ่นแหม มีสระน้ำด้วยพุ่นนะ มีทางไปภูฝอยลมเลยจ้ะเด้อเส้นทางจ้ะเส้นทางไป มาปีละเทียพี่น้องเอ้ยปีละเทียเห็นปีละเทียเนาะ ไปหากินกาแฟทั้งภูทั้งเขา ไปเว้นอ้อมอยู่นี่แหละจ้ะ ไปอ้อมอุดรไปอ้อมภาคอีสานอยู่นี่ละ พี่น้องเอ้ย นี่อยู่บ้านทับกุงเนาะจ้ะนะบ้านทับกุงจ้ะ บ้านทับกุงตลาดทับกุง
Aha, Gomang station again.
อืม เออ เนาะ ทางไปภูฝอยลมจ้ะ มื้อปีนี้ใครอยู่จ้ะแดดปีที่แล้วนะมาฝนตกแล้วบ่เป็นตะเบิ่งพี่น้องเอ้ย ปีที่แล้วมาฝนตกบ่เป็นตะเบิ่งปีนี้แดดโอ้
Titta vilket fint hus.
อืมงามนี่ก็คือขึ้นภูแล้วเด้อจ้าขึ้นภูแล้ว
Vad
หอนเฮาก็ขี่รถเลยขึ้นไปมาจอดเทิงๆก่อนนะพี่น้องมาหาเขาห้องน้ำห้องในก่อนอันนี้คือมาฮอดถึงภูฝอยลมเลยได้อจ้ะ มาถึงภูฝอยลมแล้วเบิ่งหนทางเข้าห้องน้ำก็งามได้อจ้า พี่น้องดอกไม้ <laughs> ทางพุ่นแฮ่งงามคัก โอ้ยเย็นดีอากาศก็ดีจ้ะพี่น้องสวนดอกไม้สิอยู่ทางพูนแต่ว่าพวกยายโสสิไปหากินกาแฟก่อนจ้ะอันนี้ให้เบิ่งบรรยากาศรอบๆเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งบรรยากาศรอบๆ อันนี้ทางเข้าห้องน้ำเพิ่น ก็จอดไว้นี่ หนทางไปกิน
ไม่มีหู
กาแฟ
ไม่มีหู
คันเชื่อหันพังคุณนะ
Titta, Bada Station Café.
เออ
Nej.
หนทางไปร้านกาแฟ
Vad finns det? Bada Station Café.
Nej, vet inte. Ah, kaffe shop bara säger.
Så.
อันนี้ต้นไม้เด้นี่ไม้เด้นี่ นี่ผู้อยู่เมืองนอกนี่เห็นบ่จะเคลียร์บ่นี่ต้นไม้นี่ <laughs> บ่เห็นโดนแล้วมันบ่จ้านี่
Special tree.
มาเด้อมาเด้อยายโส ป้า
Something special vitrinen.
ด ป้าไหวพี่น้องป้าไหวเห็นบ่นี่
Ja.
เพิ่นน่ะเห็นบ่บุ้ยพุ่นน่ะมีแต่อันพ่อแจงแล้วเด้นี่
Precis.
อืมฟังพุ่นน่ะ
Titta här mycket fina blommor.
อืมเพิ่นว่าร้านกาแฟอยู่ทางนี้ก็ย่างมาตามทางจ้ะพี่น้อง
Här.
อุ้ยคืองามแท้ อุ้ยงามไปเบิด <laughs>
Kom nu med Youtube.
งามไปเบิดจ้ะ ชื่นมันเนี่ย
Oj.
ย่างคอยย่างในเจ้าหนาพ่อใหญ่
Titta, så
สวยฝรั่งว่าสวยเพิ่นน่ะกะเพราอยู่วันเนี่ยนะกะเพราสมเดือกินละอาดแอตตาฮะ
I like flower, darling.
โอ้ยออกมานี่ก็สิเป็นวิว โอ้มาปีนี้งามแฮง
Coffee. Darling.
เนาะ
Café.
อ๋อกาแฟด้วยกัน You can go sit there เบิ่งเนี่ยชมวิว อันนี้เป็นร้านกาแฟเด้อพี่น้องเด้อร้านกาแฟภูฝอยลมร้านกาแฟพี่น้องเบิ่งในใจมันได้ฟิวหลายฟิวแฮงข้างนี้แม่นป่าไม้เบิ่งนะเย็นสวยสวยสวยอยู่ มาเด้อมาเด้อมายามยายโสเดี๋ยวยายโสสิพาไปนั่งกินกาแฟพุ่นป๊าดวิวหลักล้านอีหลีเด้นี่บ่ขี้ร้ายเด้อเมืองอุดรเฮานี่พี่น้องเอ้ยใครมาดามท่านใดอยู่ใกล้ภูฝอยลมแน่นอนจ้ะเนาะภูฝอยลมยายโสสิเที่ยวอยู่บ้านเกิดจนว่าไปเลาะจนเท่าที่สิเลาะได้จ้ะพี่น้องเลาะเท่าที่สิเลาะได้จ้ะเลาะเท่าที่จะเลาะได้มานั่งกินกาแฟอยู่นี่จ้ะ
One minute café.
อืมขึ้นไปทางนั้นก็ได้นั่นกันนะไปทางนี้ก็ได้
Nu vill
อืมจำลองโอ้ยลุงพาลุงไปเบิ่งข้างใต้จ้ะพี่น้องบ่อื้อแต่แนวสิเบิ่งเนาะโอ้ยแต่แนวสิเบิ่งจ้ะมันก็จะปลูกดอกไม้จ้ะมันปลูกปลูกดอกไม้นั่นน่ะอ๋องามจ้ะงามเลี้ยวไปพุ่นเห็นฮอดเมืองอุดรจ้ะเห็นฮอดในเมืองเนาะทางนี้เขาเจ้าก็ปลูกดอกไม้จักหน่อยดอกไม้ขึ้นก็สิงามเป็นตาหน่ายพี่น้อง ไปทางนั้นก็มี จากเฮาไปกินกาแฟออกมาแล้วพี่น้องเฮาก็มาชมสวนดอกไม้นะจ๊ะ ดอกไม้ที่สวยงาม เจ้าตัดงามงามพี่น้อง สัญลักษณ์ของภูฝอยลมจ้ะ นี่มาแต่ละเทียต้องมาถ่ายรูปเอานี่จ้ะถ้าบ่มาถ่ายรูปเอานี่นี่แปลว่ามาบ่ฮอดว่าติเพิ่นว่า ใครอยู่บ่แดดพี่น้องแดดแดดอยู่แต่ว่าแดดบ่แห้งเนาะเดือนนี้ก็แดดบ่แห้งปานใดกำลังงามจ้ะมายามหนาวพอดีพอดีเนาะ ดอกไม้เขาเจ้า มาปีนี้ล่ะพอดีงามเลยดอกไม้นะ ผู้ใดอยู่ไกลทางนี้มาเที่ยวเด้อจ้ะเด้อมาเป็นตามาเที่ยวหลายจ้ะ มีร้านกาแฟพร้อมมีวิวให้ชมพร้อมนะจ้ะ อันนี้คือภูฝอยลมจ้ะ เขาเจ้าเก็บค่าเข้าได้จ้ะเวลาเขาเข้าเขาเจ้าเก็บค่าเข้า คนละสามสิบบาทจ้ะ คนละสามสิบ อืม ค่าบำรุงค่าหยังนี่แหละเนาะ นั่งถ่ายรูปจ้ะ เพิ่นสิเฮ็ดหม้องนั่งถ่ายรูปนั่งถ่ายอันนั้นเนาะ มีม้าน้อยไว้แต่นั่งถ่ายรูปเบิ่งสินะ ฮอดแล้วภูฝอยลมเพิ่นเขียนไว้ว่า ดอกไม้ประดับจ้ะ โซนนั้นเนาะ โซนนั้นเป็นไม้ประดับจ้ะ ทางนี้ก็สิเป็นดอกไม้จ้ะ โซนทางนั้นก็ดอกไม้ดอกไม้เต็มไปหมดจ้ะ อืมอิหยังจ้าพี่น้องว่า ยายยายโสบ่รู้จักชื่อดอกไม้เลยจ้ะ รู้จักตั้งแต่ชื่อดอกไม้สมัยโบราณตั้งแต่กี้แหม สมัยโบราณดอกมะลิดอกอีหยังแหม แต่ว่าดอกไม้ใหม่ๆนี่คือยายโสบ่รู้จักเลยจ้ะนี่ บ่รู้ว่าดอกอีหยัง โอ้มีแนวให้เบิ่งหลายอย่างอยู่ดิพี่น้องคั่น อีหยังคั่นโอ้เพิ่นเฮ็ดรูปไดโนเสาร์เฮ็ดตัดต้นไม้เป็นรูปไดโนเสาร์แล้วก็มีล้อมีเกียนหม้อง หม้องให้คนถ่ายรูปเด้อจ้ะ หม้องให้คนถ่ายรูปเนาะ เออ โอ้นี่พี่น้องเอ้ย เศร้าพุ่นเด้อ อืม ยายโสพาไปเบิ่งโซนนั้นจ้ะ โซนนั้นมีอะไร ไปตลาดแน่ไปหาพักผ่อนแน่ไปทางพี่น้องเนาะดอกอีหยังนี่จ้ะ ไปหากินกาแฟหมองนั้นหมองนี้แน่นั่นล่ะเนาะก็ยังว่าเฮามาไทยมาพักผ่อนแม่นบ่ เลาะหาใส่เงินอย่างเดียวเลยจ้ะ อืม มีงามเลยจ้ะ อืม ใส่เงินแล้วเงินหมดแล้วเราก็ไปหาใหม่ซั่นตั่วแม่นบ่ หรือพี่น้องมาดามว่าจั่งใดจ้าเงินบ่ได้ออกบ่เด้ค่ะ เงินไม่ได้ออกบ่อนะคะต้องไปทำงานจ้ะ ทำงานแล้วก็มาใช้ที่เมืองไทยหาซื้อความสุขใส่เจ้าของจ้ะพี่น้อง ย่างเซา ย่างเซาเบิ่งวิวจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวขึ้นนู่นไปนั่นก่อนมันดอกอีหยังนั่นน่ะยายโสเห็นดอกอีหยังนั่น โอ้มาอยู่มุมนี้งามจ้ะ มาดูมุมนี้ก็สวยเอามันดอกอีหยังเนี่ยขาวอากลากคือคือดอกผักอีตูแต่จ้ะเนี่ย โอ้บ่แม่นดอกอันนี้ อันนี้มีดอกกี่ติพี่น้องบ่า เนาะ อันนี้เพิ่นก็มีหม่อง ยืนถ่ายรูปอยู่ด้วยจ้ะเนี่ย เสือสิย่างมาฮอดก็เศร้าหาบหาบหาบ เศร้าหาบหาบหาบ ยายโสก็กลับบ้านก่อนจ้าขอบคุณหลายๆผู้ที่เบิ่งแต่ต้นจนจบเลยจ้ะขอบคุณผู้ที่กดติดตามยายโสทั้งใหม่และเก่าจ้ะ พบกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า